กรุณาหลีกทางให้เจ้าหนี้สุดโหดคนนี้
ทั้งต้นทั้งดอกทั้งกิ่งมึงไม่เคยสนเลย อย่าให้อย่าให้หนวดกูหลุดนะมึง
มึงไปทำหน้าใหม่ไป
งานนี้ลูกหนี้ติดหรูจะรอดหรือไม่
Work
Work
Point
Point
แปลว่า
Work Point
จุดแห่งความสุดยอดจุดแห่งความสุดยอด
มึงอยากตายหรือไงวะ ใจเย็น
ๆมันโกงเราหรือเปล่า แค่นั้นแหละ
ๆไม่
นายเจ้าหนี้จัดหนักลูกหนี้จัดจ้า
อ่านว่า
แมคโคร
สะอะไร
สากกระเบือ
และช่วงเกมที่ทุกคนทุ่มเทเพื่อเงิน
ทีมที่ชนะต้องได้เงินรางวัลไปด้วยครับ
โอ้โห
ไม่ได้หรอกเงี้ยค่ะ
ปาปาลาเซ่
ไม่ใช่ครับ
สี่
มีคำว่าสี่ครับ
สี่ทุกเด็ก
ถูกต้อง เดี๋ยวนะ
สี่ทุกเด็กคือถูก
เดี๋ยวไม่หนึ่งคิด
ขนาดเนี่ย
ชื่อจังหวัดชื่อจังหวัด
ช่วงแจมว้าวพบกับนักลิปซิงค์ตัวจิ๋ว
ไป
อ่ะพี่ครับพี่ครับห้องน้ำไปทางไหนครับไปทางนี้ทางนี้หรือทางนี้ครับ
ปะทะนักลิปซิงค์รุ่นใหญ่
พี่ครับพี่ครับพี่ครับบ้านที่จูไปไหนครับที่จูทางนี้ทางนี้โอ้อยู่ทางโน้นโอ้
หาทุกช่วงแน่นอน